เออจะว่าไปไอโหมด Knock Out นี่นานๆทีจะเจอห้องเล่นนะนะ คนมันไม่นิยมกันหรือยังไง แต่โหมดนี้มันก็ลุ้นดีอยู่นะว่าฝั่งไหนถือเงินหรือรอดคนสุดท้ายนะ เอาเฮ้ยทีมแดงหอบเงินหนีไปแล้ว เฮ้ยไม่ตายว่ะ โอ้ชิต อุ้ยโอ้ได้ตัวเดียวว่ะ แม่งซ้อนกันเยอะชิบหาย โอ้ซ้อนกันสามตัวเลย ไปเข้าสู่โหมดเด็กก่อเบาะ ดูเพื่อนเล่นไปก่อน หวังว่าจะมีคนมาชุบเราอะนะ เฮ้ย มีจริงด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮีย ไอ้ชิบหาย ชุบมาจังหวะตอนมันวิ่งมาพอดี เฮ้ย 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 Holy shit เก็บหมดเลย นั่นนายทำได้อย่างไร โอ้โหเข้าเป้าทุกดอก อย่างกับ aimbot อีกเขาอาจจะเก่งอยู่แล้วก็ได้อย่าเพิ่งไปคิดเยอะดูดูกันไปก่อน เขาอาจจะเก่งแบบระดับ pro player อยู่แล้วก็ได้ ตัวข้างหน้าทำอะไรวะเนี่ยทำมั่ง <laughs> แล้วทำไมมันต้องมาเป็นด่านนี้ด้วยวะ ด่านมีตั้งเยอะตั้งแยะ วิ่งไปเสียวไปกลัวจะโดนขว้างระเบิดมาใส่รถนะเนี่ย ออกขวาดีกว่าจะได้ไม่ต้องโดนรถ ช่องนี้จะมีใครมาไหมวะ อ้าว เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ทำไมตัวผมติดไฟด้วยวะ โอ้สาดมาเต็มแม็กเลยนะมันมีกระสุนไฟด้วยเหรอเมื่อกี้ตัวติดไฟ ไม่ค่อยได้เล่นโหมดนี้เลยไม่ชินเลยอ่ะ อืมเอาวะ เอาวะไอ้เหี้ยลูกซอง ปั๊มสเต็มไปหนึ่งที่ อือเกือบหล่อแล้ว โหมดนี้ต้องใจเย็นหน่อยนะจะไปเป็นสายบวกวิ่งไล่ยิงเขาไม่ได้ ปาระเบิดมาอย่างนี้แสดงว่ามันต้องมาข้างหน้านี้แน่ๆ เล็งรอเลยใจเย็นๆ อ้าวหกต่อสี่ฝั่งนู้นเหลือสี่ ลดกำลังศัตรูไปได้เยอะเลย เอาเพื่อนล่วงหนึ่งเอ้ยฝั่งนู้นมันชุบมาอ้าว ต่างฝ่ายต่างชุบเพื่อน ใช่โหมดนี้มันชุบเพื่อนได้หนึ่งครั้งนะ โอ้ยิงจากไหนวะ เมื่อกี้ไม่เห็นเลยอะ อ๋อ โอ้มันนั่งซุ่มอยู่ไอเราก็มองข้างนอกอยู่ เออพลาดพลาดแต่เราก็ชะล่าใจไปหน่อย เพื่อนมาชุบเราแล้วเว้ย ขอบคุณมาก เราจะใช้ชีวิตนี้ให้คุ้มค่า เฮ้ยมันเหลือหนึ่งตัว โอเค เยี่ยม โอ้กูยิงใครไม่ได้เลยเนี่ยไอ้ที่หนึ่งฝั่งเราแม่งเก็บไปสิบเอ็ดตัวแล้วอะ เออเราลองมาวิ่งเล่นฝั่งนี้มั่งดูดีกว่า หรือจะยิงใครเขาได้บ้าง คอยเช็คมุมให้ดี เฮ้ย ควางระเบิดนำ เฮ้ยโดนอุ้ยสองตัวเลย ตายสามเอาเว้ยรอบนี้กูมีผลงานละ ฝั่งนู้นเหลือสองตัว เปิด ยู เอ วี ไปเลยแล้วกัน ให้เพื่อนไล่เก็บอ้าวเหลือหนึ่ง โอเคจริงๆเราไม่ต้องเปิด ยู เอ วี ก็ได้เนี่ย โคตรเปลืองเลย ไว้ใช้เป็นรอบต่อไปน่าจะดีกว่า เออไม่เป็นไร ไม่ใช่อะไรกลัวตายก่อนแล้วไม่ได้ใช้ไง Switching side สลับฝั่ง โอ้โอ้ระเบิดอะไรเยอะแยะวะเนี่ยอย่าให้มันระเบิดใส่หน้ากูก็พอ โอ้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  แล้วฝั่งนู้นเขา กราดยิงอะไรขนาดนั้น อืมดีนะซ้อนเพื่อนอยู่เมื่อกี้ไม่งั้นเพื่อนโดนหลอยตายแล้ว โอ้ฝั่งนู้นตายกันไวมากเลยโอ้ยฝั่งเราก็ล่วงไปสองแล้วนะฝั่งมาเหลือหนึ่ง อ้าวจะวิ่งไปชุบเพื่อนหัวแตก ปิดจ็อบรอบนี้พอดี เย็ดเค final kill ว่ะ หัวแตกไปเด้ ไงมีผลงานกับเขาสักทีงอ ชนะอีกรอบเดียวก็จบเกมละ ในรอบนี้ต้องเอาให้ได้เว้ย <laughs> อะไร มาทำท่าใส่ go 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 เฮ้ยระเบิดระเบิด <laughs> คาบอมไปหนึ่ง <laughs> โอ้ยดูหน้าดิ <laughs> ไอชุบหน่อยชุบหน่อย ด่านนี้แม่งเหี้ยจริงวิ่งวิ่งอยู่ไอ้โดนปาระเบิดใส่รถรถระเบิดใส่หน้าตาย วิ่งไปชุบเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกเดียวกันใจเย็น โอ้ เฮ้ยระเบิด เฮ้ย โอ้รอบนี้แพ้ว่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร คะแนนฝั่งนู้น ห่างกับเราตั้งครึ่งหนึ่ง โอ้ยโดนหลอยหลังนี่หว่าก็ว่าอยู่ตายได้ไงวะข้างหน้าก็ยิงตายหมดละ เฮ้ย มันปาระเบิดมาจากฝั่งนู้นแต่ว่าฝั่งนู้นต้องมี grenade check โดนไหมไม่โดน
Requesting fire mission. Target marked.
สั่งลง mortar สกัดมันไว้ดักมันไว้ก่อน เผื่อมันมา อ้าวนั่นไงคิดถูกเลยเว้ย ว่าแล้วมันต้องวิ่งมา โดนตัวหนึ่งก็ยังดี เฮ้ยเวละฝั่งเราล่วงไปสามแล้วเนี่ย ไม่ได้การละอย่างนี้ต้องสั่งทิ้งระเบิด
Target area marked. You're cleared hot.
เหลือสองว่ะ
I'm reloading.
ฝั่งเราเหลือสองว่ะ
The enemy has taken the package.
เอ้ยชิบหายแล้วโดนระเบิดช็อต หนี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 ก่อนตั้งหลักก่อน ชิบหาย ตาย เอ้ยฝั่งเราชุบขึ้นมาเหลือสี่ ฝั่งนู้นเหลือสองสี่ต่อสอง อ้าวสองสองว่ะ ผมไม่น่าทันว่ะ เหลือเราคนเดียวแถมหมดเวลาพอดี อืม เอ แอล เอ็ม จี ตัวนี้อีกแล้ว โอ้ไม่ได้แล้วสกอร์มาเริ่มตีตื้นมาแล้ว รอบนี้ต้องเอาให้ได้นะเพื่อนนะ โอเคลุกนั่งแสดงว่าโอเค
Capture the package or destroy the enemy.
วิ่งซ้อนเพื่อนมั่งดีกว่าเผื่อใครตายคนใดคนหนึ่งจะได้ชุบกันได้ เว้นแต่ตายสอง ข้างหน้าถุงเงินอยู่ข้างหน้า ยิงขู่ไปหนึ่งนัด เฮ้ยแสงแวบๆสไนด์อุ้ย เขินเลยหน้าแดงเลยโดนไปนัดหนึ่ง เฮ้ยแฟด มันมาแน่มันมาแน่ วางระเบิดไปแล้ว
Do not let them take the package.
ชุบชุบชุบ อ่ะปาควันช่วย ไปละหาที่ cover ก่อน ตอนนี้เราถือถุงเงินอยู่นะ ในขณะที่พวกนั้นมันยิงกันอยู่แล้วก็ใช้โอกาสนี้หอบเงินหนีนะฮะ หลบซ่อนในนี้ก็น่าจะพ้นอยู่นะ ชิบหายแล้วเหลือเราคนเดียวเหลือเวลาอีกสิบวิ คิดซะว่าหอบเงินหนีเมียแล้วกัน หวังว่าจะทันนะสิบวิสุดท้าย เวละมันหาเราเจอแล้วสามวิสุดท้าย สอง หนึ่ง <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอกพี่เนี่ยมีประสบการณ์หอบเงินหนีเมียมาก่อนไอ้น้อง โอเคครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปเกม Call of Duty หรือเกมยิงสนุกสนุกมันๆนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับแล้วคลิปหน้าเราจะได้กลับมาเจอกันอีกสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ